สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยค่ะฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะและสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยค่ะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะค่ะชาวลัคนาและชาวราศีเมษทุกท่านค่ะดาวพุธย้ายครั้งนี้จะมาเพื่อส่งเสริมสนับสนุนท่านหรือจะมาเพื่อสร้างความวุ่นวายปั่นป่วนให้กับดวงชะตาของท่านมารับฟังกันได้เลยค่ะดาวพุธย้ายวันที่สองมกราคมนะคะไปจนถึงวันที่ยี่สิบมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะดาวพุธย้ายครั้งนี้ย้ายมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะคะนั่นก็หมายความว่าดาวพุธจะมาเพื่อสนับสนุนส่งเสริมท่านค่ะเป็นช่วงที่ท่านนั้นจะมีโชคมีลาภหลายสิ่งหลายอย่างจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นหากที่ผ่านมาท่านได้พูดคุยเรื่องที่สำคัญสำคัญเอาไว้นะคะและกำลังรอคอยคำตอบในเรื่องนั้นๆอยู่ช่วงนี้ท่านจะได้รับคำตอบและจะเป็นคำตอบที่ดีสำหรับท่านดาวพุธย้ายมาอยู่ในตำแหน่งสุภะในช่วงนี้เหมาะแก่การติดต่อสื่อสารในรูปแบบต่างๆนะคะเช่นดำเนินการด้านเอกสารยื่นเอกสารต่างๆทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวค่ะหรือพูดคุยเรื่องที่สำคัญมากๆกับคนที่ท่านอยากจะพูดคุยด้วยเช่นพูดคุยงานกับลูกค้าติดต่อธุรกิจพูดคุยเรื่องผลประโยชน์ต่างๆหรือแม้แต่การที่ท่านจะเซ็นสัญญาในช่วงระยะเวลานี้ก็เหมาะนะคะเหมาะแก่การขอความช่วยเหลือจากคนที่ท่านรักและเคารพนะคะและช่วงนี้ท่านจะมีการเดินทางเป็นระยะระยะบางท่านจะได้เดินทางปุบปับฉับพลันบางท่านจะได้เดินทางไกลและสำหรับบางท่านจะมีข่าวดีจากการเดินทางเพราะว่าบางท่านเดินทางเพื่อทำงานหรือว่าติดต่อธุระที่สำคัญสำคัญนั่นเองค่ะและที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะวาจาโดดเด่นท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายเซลล์นายหน้าต่างๆช่วงนี้ท่านนัดเจอลูกค้าได้ให้นัดนะคะสะดวกพบเจอพูดคุยกับลูกค้าในรูปแบบใดให้ลงมือทำค่ะช่วงนี้คำพูดคำจาของท่านน่าเชื่อถือพูดคุยกับใครก็เขาก็เชื่อในสิ่งที่ท่านพูดเป็นช่วงที่ท่านจะมีการติดต่อกับผู้คนเพิ่มมากขึ้นใช้ความคิดเยอะนะคะช่วงนี้ใช้ความคิดอยู่ตลอดเวลาคิดมากคิดทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวนะคะคือพูดง่ายๆช่วงนี้บางท่านจะได้ใช้ความคิดไปกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านรักเคารพและนับถือด้วยและช่วงนี้นะคะท่านจะได้เข้าร่วมพิธีกรรมบางอย่างทางศาสนามีโอกาสได้ใช้จ่ายเงินไปกับการทำบุญ งานจะเข้ามาเพิ่มขึ้น บางท่านเริ่มมองหาช่องทางใหม่ๆด้านการลงทุนเพิ่มด้วย ปากมีเสน่ห์แต่ว่าอย่าหูเบาเชื่อคนง่ายนะคะ ถ้าจะทำอะไรร่วมกับใครก็ตามในช่วงระยะเวลานี้ ขอให้ท่านศึกษาหาความรู้ให้ดีๆซะก่อน ให้ท่านรู้จริงในเรื่องนั้นๆแล้วค่อยตัดสินใจร่วมหุ้นร่วมทุนนะคะ จะดีที่สุด ถ้ามีใครก็ตามนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ถ้ามีใครก็ตาม เข้ามาชักชวนท่านไปทำอะไรร่วมกันกับเขาอย่าเพิ่งรับปากค่ะ ให้ท่านนั้นเอาตัวเองเข้าไปสัมผัสหรือว่าเรียนรู้ซะก่อนนะคะ ค่อยตอบว่าท่านจะทำหรือว่าไม่ทำ เพราะในช่วงระยะเวลานี้จะมีคนเข้ามาหาท่านแน่นอน อาจจะเข้ามาชักชวนท่านไปลงทุนร่วมกันหรือว่า มาเพื่อขอกู้ขอยืมเงินนะคะ มา หาท่านในหลากหลายรูปแบบ ฉะนั้นท่านจะต้องมีสติในการรับฟัง อย่าใจอ่อนขี้สงสารอย่าโลภมาก อย่าเห็นแก่ผลกำไรที่เขานำมาหลอกล่อ ถ้าท่านระมัดระวังในสิ่งที่เตือนท่านจะรอดพ้นจากการถูกหลอกถูกโกง แต่เข้าจริงๆในช่วงระยะเวลานี้ไม่มีใครหลอกลวงท่านได้หรอกค่ะ เพราะท่านนั้นค่อนข้างที่จะ เฉลียวฉลาดรู้เท่าทันคนอื่นนะคะ มองขาดอ่านใจคนแม่น โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงาน โดยเฉพาะด้านการทำงานถึงแม้ว่าท่านจะมีปัญหาก็มักจะเป็นปัญหาที่ท่านแก้ไขได้ด้วยตัวของท่านเอง หรือเอ่ยปากขอความช่วยเหลือก็มักจะประสบความสำเร็จนะคะ ช่วงนี้ท่านใดที่ทำอะไรที่หลากหลายอย่างในเวลาเดียวกัน รายรับค่อนข้างเข้ามาดีพอสมควรและท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ เหมาะแก่การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือว่าเริ่มทำอะไรใหม่ๆ แต่สิ่งที่ท่านจะเริ่มต้นทำท่านจะต้องจะต้องเป็นสิ่งที่ท่านนั้นได้ศึกษาหาความรู้มาแล้วเท่านั้นนะคะ ถ้าท่านพร้อมทุกด้าน ช่วงนี้ลงมือทำได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่มีความรู้ห้ามทำให้ท่านศึกษาหาความรู้ให้ดี แล้วค่อยทำในภายหลัง บางท่านถ้าสนใจ เลื่อมใสศรัทธาสิ่งใด ช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะจริงจังมากๆ และในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านจะมีโชคมีลาภทั้งเรื่องของการงานและการเงิน ดาวการเงินก็ย้ายมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีค่ะ นั่นก็หมายความว่าท่านจะมีรายรับเข้ามาเพิ่มมากขึ้น มีดวงได้เงินจากการพูดคุยผลประโยชน์ แต่ว่าเงินที่ท่านจะได้ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ มักจะมาจากงานและจากการลงมือทำของท่านเป็นหลักนะ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดเงินเข้ามาดีค่ะ มีดวงได้สิ่งของที่ท่านพึงพอใจด้วยนะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีเมษ แต่ก็ต้องขอเรียนตามตรงนะคะว่ารายจ่ายของท่านค่อนข้างที่จะสูง และรายจ่ายจะมาจากหลากหลายช่องทางที่สำคัญ ท่านมีดวงจะเสียเงินในส่วนที่ไม่สมควรจะเสีย ท่านใดที่จะซื้อของออนไลน์ช่วงนี้นะคะ ดูร้านที่น่าเชื่อถือนิดนึง ถ้าท่านไม่ระวังเลือกไม่เลือกร้าน โอกาสที่ท่านจะเสียรู้พ่อค้าแม่ค้ามีสูงมากนะคะ ฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ ไม่ว่าท่านจะนำเงินไปทำอะไรก็ตามขอให้ท่านมีสติอยู่ตลอดเวลานะคะระมัดระวังให้มากๆด้านความรักช่วงนี้ท่านและคู่ครองถือว่าไม่ค่อยได้พูดคุยกันมากนักเนื่องจากว่าต่างคนต่างยุ่งนะคะคู่ครองช่วยเหลือดีแต่มักจะทะเลาะกันหรือว่างอนกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องยังไงก็ใจเย็นๆนะคะเพราะช่วงนี้คู่ครองจะเป็นที่พึ่งให้กับท่านได้ดีมากๆสำหรับบางเรื่องแต่ตัวท่านเองก็ค่อนข้างที่จะหงุดหงิดฉะนั้นหากคู่ครองนะคะทำอะไรไม่ถูกใจท่านบ้างก็แกล้งๆทำเป็นมองไม่เห็นบ้างนะคะ และตัวท่านเองก็อย่าคิดมากในช่วงระยะเวลานี้นอกนั้นท่านค่อนข้างดีเหนื่อยตามปกติแต่ไม่เหมาะที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะญาติผู้ใหญ่ที่เป็นเพศตรงข้ามกับท่านจะทำให้ท่านมีความรู้สึกว่าเป็นห่วงเป็นพิเศษนะคะท่านจะเอาใจไปผูกพันกับญาติผู้ใหญ่บางคนเป็นพิเศษในช่วงระยะเวลานี้แต่ว่าโดยภาพรวมดาวพุธย้ายรอบนี้นะคะจะเดินคู่กับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการเงินส่งผลให้ท่านนั้นจะมีโชคลาภสามเรื่องค่ะ นะคะหนึ่ง หนึ่งในสามข้อนี้ ถ้าท่านใดที่พื้นฐานดวงดีๆจะตรงกับท่านแทบจะทุกข้อ แต่หากท่านใดที่พื้นฐานแตกต่างกันใช้คำว่าไม่ค่อยจะดีนะท่านก็จะต้องมีข่าวดีๆเข้ามา อย่างน้อยๆหนึ่งเรื่องนะคะหนึ่งการงานของท่านเป็นไปในทิศทางที่ดียังคงเหนื่อยเพราะงานเพิ่มขึ้น และท่านจะได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะ สอง มีโชคมีลาภด้านการเงินแต่ รายจ่ายยังคงสูงห้ามให้คนกู้ยืมเงิน มีดวงได้เซ็นสัญญาบางอย่างในช่วงระยะเวลานี้ สาม ปากมีเสน่ห์คนนิยมชมชอบท่านจะมีข่าวดีจากการพูดคุยค่ะ ข้าขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีเมษทุกท่านนะคะ เงินไหลนองทองไหลมาหากแม่นคิดและหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งสิ่งนั้นนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าขออวยพรให้ทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมาหากแม้นคิดและหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งสิ่งนั้นกราบขอบพระคุณสำหรับ Super Thanks รางวัลพิเศษที่มอบให้กราบขอบพระคุณท่านที่สนับสนุน นะคะสมัครเป็นสมาชิกประจำนะคะและกราบขอบพระคุณผู้ติดตามทั้งเก่าและใหม่กราบขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ